สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมี แม่วัวนะครับ แม่วัวท่านใดที่กำลังหาแม่วัวแม่บล็อกเอาไป พัฒนาต่อยอดนะครับ พัฒนาต่อยอดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ท้ายสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ บวก ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยครับนี่ประมาณนี้นะครับ ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก นี่ มันท้ายครับ นี่ น่าจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถึงบันท้ายนะครับ นี่แข้งขา กีบนะครับ นม ไม่มีติ่งนะครับ นี่ลำตัวหนาโครงสร้างดีนะครับ มีลูกมาแล้วสามตัว ลูกมาแล้วสามตัวครบเครื่องเครื่องดำนะครับ ครบเครื่องเครื่องดำท้องกับบิ๊กโชว์สามเดือนนะครับ มีใบมีหลอดตรวจท้องแล้วนะครับสามเดือนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็วัวอยู่บ้านโคกยางนะครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทนะครับนี่ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ด้านบนนะครับ โทรไปหาเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ สนใจก็มาดูตัวจริงนะครับ มาต่อรองกันได้นะครับ นี่ เส้นหลังดีนะครับ หนังหนาสไตล์ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ เป็นลูกที่ท้องที่สามนะครับท้องที่สาม มันท้าย มันท้ายก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับ นี่ เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ เปิดไว้ที่ ห้าหมื่น บาท ท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูตัวจริงนะครับดูตัวจริง ชอบก็มาตกลงราคากันที่หน้าคอกนะครับ ก็น่าซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่า แม่นี่ก็เป็นเลือดห้าสิบแล้วนะครับ เอาไปพัฒนาต่อยอดนะครับ ลูกแรกน่าจะ เป็นลูกแจ็คพอตลูกสองนะ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตัวนี้ใส่ บิ๊กโชว์ไว้นะครับ ใส่บิ๊กโชว์ไว้นะครับ นี่ กินหญ้าดีครับ เป็นวัวที่เชื่องนิสัยดีมากครับ เป็นลำตัวที่ smooth สมส่วนดีนะครับ ชีสก็กระชับดีนะครับ หน้าก็สวยนะครับ กินหญ้าเก่งอีก เชื่องครับ เอาไปล่ามไปมัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตื่นอะไรครับ เพราะว่า ขนาดผมมาถ่ายเนี่ยยังไม่ตื่นไม่ ตกใจเลยนะครับ เชื่องจับได้บายได้นะครับ อาบน้ำได้ครับตัวนี้สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ